พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหนองเขินครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะทำการ ลงน้ำยาปิดทอง องค์เจ้าแม่กวนอิมครับแล้วก็ กิมทงกับเง็กนึงด้วยนะครับทั้งคู่เลย ปิดแผ่นทองคำแท้ครับตอนนี้ผมก็ ทำเวลาทุ่ม ทุ่มหนึ่งก็จะทำการ ตรวจผิว ว่าท่านตรงไหนยังไม่เรียบบ้างก็จะทำการโป๊สีให้เรียบนะครับแล้วก็จะลงน้ำยาปิดทองคืนนี้เพื่อ ปิดทองคำแท้พรุ่งนี้เช้าครับ กิมทงก็ มีตำหนิเล็กน้อยครับตำหนิเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่สวยงามแล้วส่วนเง็กนึงก็แทบจะไม่มี ไม่มีรูไม่มีร่องรอยเลยนะครับ สมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวตรงฐานตรงข้างล่างนิดหน่อยครับก็ตรงฐานนี่นะ ต่อไปเป็นจะเป็นการ คนน้ำยาปิดทองครับ น้ำยาปิดทองนี้ ผมได้รับความกรุณาจาก ครูกุ้งครับกับครูน้อยนะครับได้กรุณาผสม น้ำยาปิดทองสูตรพิเศษมาให้ ซึ่ง น้ำยาสูตรนี้นะครับสามารถ เอ่อเราต้องทาทิ้งไว้ประมาณหกชั่วโมงครับ คือทาคืนนี้พรุ่งนี้เช้าค่อยปิดนะครับน้ำยาจะจะ ปิดทองสวยงามทองจะเปล่งแล้วก็ ไม่ค่อยจะมีไม่มีรอยต่อครับปิดได้ง่ายปิดได้ และสามารถแก้งานได้ประมาณ สามสี่ วันได้เลยครับโดยที่ไม่ต้อง ทาน้ำยาซ้ำนะครับขอขอบพระคุณครูกุ้งกับครูน้อยนะครับ ขอบคุณครับ เวลาผ่านไปแล้วประมาณ ชั่วโมงกว่าๆครับก็ยังลง ไม่ทั่วองค์นะเพราะว่า ในการลงน้ำยาปิดทองนั้น ต้องค่อยๆลงให้เรียบเสมอกันแล้วก็ ห้าม ห้ามมี เห็นรองพื้นสีแดง สักนิดเดียวเพราะว่าไม่งั้นทองจะไม่ติดครับเพราะฉะนั้นการลงน้ำยาจะยากมาก ต้องใช้ ความพยายาม ความตั้งใจและสมาธิ อย่างสูงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลงต่อตอนลง ถ่ายไม่ได้เพราะว่าต้องลงน้ำยาไปภาวนาไปครับ ประมาณผ่านไปประมาณสามชั่วโมงครับ งานลงน้ำยาปิดทอง พระโพธิสัตว์กวนอิมก็ได้เสร็จสมบูรณ์ หลังจากตรวจตราแล้วเล็งแล้วเล็งอีก น่าจะไม่มี ร่องรอยของ รองพื้นสีแดงให้เห็นเลยนะครับ พรุ่งนี้เช้าจะทำพิธีปิดทอง ให้สวยงาม สาธุ
น้าเขยเขาเสียเขานอนหลับแล้วเขาก็เสียไป เสร็จแล้วเขาก็มีลูกสองคน ปลื้มปิติ คิดว่าเจทุกอย่างคือเจแต่อร่อย
ยินดีต้อนรับคุณสุเทพศรีใสเอ้ย
เอ้ยประยุพิทักษ์โอ้ถึงไปสิ
ประยุพิทักษ์ครับ ไม่ได้เจอหน้าพี่นานมาก
ใช่ไม่ค่อยได้มา นี่เพิ่งกลับจากไต้หวันมานะเนี่ย
โอ้
โอ้ยไปด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวูนี้ชื่อเสียงพี่มาถึงไต้หวันเลยเหรอ
เอาไปไต้หวันเลยไป ชิงเซียลุยชิงยี่ห้อชัยที่นู่นเลยอ่ะ
ไปปิดทอง
ปิดทองหลวงพ่อ ไปปิดทองพระไปปิดทอง
โอ้ เขาเชิญพี่
พระพรหม
ไปปิดทองที่ไต้หวันเลยเหรอ
คือคือที่ไต้หวันน่ะเขานับถือพระพรหมมากแล้วปีนี้เป็นปีที่พระพรหมท่านลงมาให้พร
อืม
อย่างปีที่แล้วอ่ะเขาจะบอกว่า
อืม
เป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณ
อืม
เอ่อ มามาช่วย ตอนนี้ก็ปีนี้ก็เป็นพระพรหม
ครับผมอื
ใช่ไหมท้าวมหาพรหมท้าวเวสสุวรรณ
ม
ปีนี้เป็นพระพรหมเราก็เขานับถือเขาก็อยากจะให้ลงให้สวยๆก็เลยไปทำให้เขา
ต้องเรียกประยุทธ์ทักษ์เท่านั้น
โอ้โทษฮะเขา
โอ้
จะบอกอย่างนั้นประเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะดังกันใหญ่เดียวเออ
โห
แล้วก็ พอดีจังหวะพอกลับมาใช่ไหมแก้วก็โทรมาหาพี่พี่ก็เลยบอกว่าเออว่างอยู่
อืม
ก็เดี๋ยวจะลง องค์
เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะจะทำให้ดูเลย ว่าวิธีการทำให้สวยแบบซึ้งๆเลยเป็นยังไงนะ
นี
นี่เดี๋ยวองค์เนี้ย
่
เดี๋ยวทำให้ดู
ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วให้พี่ปิดไต้หวันฮ่องกง ยู เอส เอ ไปหมด
ผมไปไปไปทุกที่จนจมูกโด่งหมดแล้ว
ไปได้หมด <laughs> ตอนนี้เราลงเราลงน้ำยารอบที่สองให้หนาหน่อยใช่ไหมพี่
อ่า คือให้หนาหน่อยครับคือการลงให้หนาเนี่ยจะทำให้เวลาเราปิดทองไปจะอยู่ได้นาน
อืม
อ่าบางทีเราลงก็ แบบว่ากลัวว่า
จะลบลายเออ
เออ เออจะนู่นจะนี่จะนั่นแต่จริงๆไม่ใช่หรอกพอเดี๋ยวพอเขาเซตตัวเองได้ปุ๊บเนี่ยแล้วเราลงทองก็จะอยู่เลยทีเดียว
อื ม
ฮะ แล้ววัดนี้เป็นวัดที่เขาเรียกวัดหนอง
น้องเขิน
หนองเขิน วัดหนองเขิน อำเภอชก
บ้านหนองหนองชาก
เดี๋ยวก่อนหนองเขิน
ตำบลหนองชาก
หนองเขินตำบลหนองชาติ
อำเภอบ้านบึง
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีไม่ใช่ศรีราชา
จังหวัดชลบุรีชลบุรีครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เออจังหวัดชลบุรีก็จริงๆก็ไม่ไกลนะ
ครับ
ก็นั่งมอเตอร์เวย์ใช่ไหม
ครับ
มาแล้วก็เลี้ยวเข้าบ้านบึง
ยี่สิบโล
ยี่สิบโลแล้วก็ตามทางมาเรื่อยแต่ที่นี่
ครับ
มีสิ่งที่ดีและน่าประทับใจมากซึ่งผมตอนนี้กำลังปรึกษาหลวงพ่ออยู่ จะมีต้นโพอยู่ต้นหนึ่ง
อืม
แล้วมีหลวงพ่อแล้วมีหลังคา มีอะไรดีเลยผมบอกโอ้ยหลวงพ่อ เอาเป็นที่พักใจของประชาชนได้ไหม
โอ้โห
เอาไม่ต้องวิวัฒนาเราอาจจะไม่ถึงตรงนั้นเอาเป็นที่พักใจเวลาเขามีเรื่องทุกข์มีเรื่องเดือดร้อนเขาจะได้มีที่แก้ปัญหา
อืม
ไม่ใช่กลับไปทะเลาะกันที่บ้านแล้วก็ใช้ขวดเหล้ากินอย่างนี้เฟี้ยงกันอะไรเงี้ยเพียงถ้าเขาไม่สบายใจเขาเดินเข้ามาวัดให้วัดเปิดถึงสองสามทุ่มเลย แล้วก็มีสวดมนต์มีอะไรตาอะไรให้เขาไม่สบายใจแล้วก็กลับบ้านไป
อืม
เมืองไทยต้องสร้างอย่างนี้ อย่าไปสร้างโรงเหล้าเยอะ ไม่ได้อืม
หรือ วัตถุมงคลอะไรเงี้ยไม่มีประโยชน์นะ
ไม่มีประโยชน์
เอาให้คนมาวัดแล้วมาสงบ
อย่างอย่างนี้ดีกว่าแน่นอนมากอืมเราทำเราก็ไม่ได้หวัง ว่าจะเป็นแบบ บุญมหากาฬตัวเองจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้เราเราไม่ได้หวังอะไรตรงนั้นนะแต่หวังอยากให้บ้านเมืองมันสงบจริงๆเรียบร้อยจริงๆ
คือถ้าทุกคนมีธรรมะในใจผมว่าเรื่องราวมันไม่ไม่วุ่นวายเลย
เวลาที่ไปเที่ยวอย่างผมไปญี่ปุ่นมานะไปไต้หวันมาไปนะ
มีสติมีอะไรอย่างเงี้ยอืม
คนที่นู่นนะวัฒนธรรมเขาเขาดีขึ้นทุกวันนะ จากเขาลงชงแช่งนั้นเดี๋ยวนี้ไปดูเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกคนมีสมาธินั่งดื่มนั่งกินเรียงคิวเข้าแถว
อืม อื
อาหารการกินมีประโยชน์สำหรับร่างกายคนแก่มีที่พักที่อาศัยเด็กต้องพยายามช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
ม
ซึ่งไปดูบอกโอ้โหบ้านกูมีทุกอย่างแต่มันไม่ทำ
อืม <laughs> เออใช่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 
ใช่ป่ะมันมีมีมากกว่าเขาแต่ไม่ได้ทำมาหาอะไรเลยเอาพูดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ทำ
<laughs>
ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ของเขาเนี่ยเขาเริ่มทำเริ่มอะไรกันเข้าวัดเข้าวา วัดเขาก็ไม่ใหญ่แต่คนก็เข้ามาทยอยกันเข้ามาเข้าวัดใครก็
อืม
ไม่มีเรื่องทุกข์ใจก็มามีเครื่องยึดเหนี่ยวอะไรเงี้ยแต่บ้านเราไม่มีแต่พอดีกลับมาจากนู่นมาเห็นที่นี่แบบ
อืม
เมื่อกี้คุยกับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็ก็ดีนะ องค์นี้ก็แปลกเหมือนกันบอก ที่นี่เปิดคุณสุเทพ ไม่กลัวค่าไฟมันจะเสียเท่าไหร่ โอ้ ก็บอกเออเออหลวงพ่ออย่างนี้โอเคเลยครับ เดี๋ยวผมมาช่วย
<laughs>
ก็จะทำอีตรงต้นโพตรงนั้นทำให้เป็นที่นั่งไว้สำหรับสวดมนต์ได้จะให้จะนั่งวิปัสสนาได้
อ่า
นะวิปัสสนาจริงๆต้องไปนั่งเดี่ยวๆไม่ใช่นั่งอย่างนี้
อืม
เพียงเพียงแต่นี่มาฝึกฝึกเรื่องสมาธิฝึกใจเท่านั้นเอง แล้วก็ สร้างอะไรให้กับตัวเองที่มันมีประโยชน์กับครอบครัว ไม่ใช่จะกลับมาบางทีมีเรื่องมานั่นก็แม่งจับขวดเหล้ากันอย่างที่เราเคยทำกันมาผิด
อืม
เราก็เพิ่งมารู้ตัวมาตอนหลังนี่ว่าไอ้ที่กูทำมาผิดหมดเลยว่ะเฮ้ยจริงๆมันมีเรื่องอะไรที่ทำได้มากกว่านั้นแต่ตอนนั้นเราไม่ได้ทำ แล้วตอนอาชีพเราเนี่ยเป็นนักแสดงอ่ะเป็นปัจจัยที่สี่ที่มันแบบใช่ไหม มันไม่ บันเทิงอ่ะมันก็คนละอย่างกัน แต่ตอนเนี้ยพอ ห่างเหินจากตรงนั้นมานิดนึงแล้วเราก็มาโอ้มันมีเรื่องดีๆให้ทำเยอะเลยและผู้ใหญ่ ในบ้านเราก็ไม่พยายามทำ ก็ต่างคนต่างจะเอาความรวยความ ความ อวดอวดเก่งอวดอ้างว่ากูแน่กูไอ้ฉลาดกูนู่นกูนี่อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแม่งเละเทะอ่ะไม่ใช่อ่ะ
จริงๆเขาบอกว่าคนฉลาดปกครองยากไงเลยปล่อยให้พวกเราโง่
เออ
<laughs> เลยปกครองง่ายหน่อย
เออจะคง <laughs> ก็ยังไงก็ไม่รู้นะผมก็งงๆกันนะเออแต่แต่จริงๆนะโอ้โหไต้หวันนี่ผมไปดูเขานะผมยอมรับเลยว่าเราไม่ได้ไปนานไง พอไปอีกทีคราวนี้แบบโอ้โหถนนหนทางรถลาอะไรเขาก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยที่แบบซึ่งเขาทำกันได้อะนะก็โอเคมันอาจจะเป็นหมู่เกาะที่แบบ ของเราคนเยอะก็จริงแต่เป็นสมบูรณ์บริบูรณ์แต่ไม่ได้ทำหาอะไรเลย
อืม
แค้น
เอาละครับเดี๋ยวพี่ต้องไปนั่งสงบสติอารมณ์ตรงตรงต้นโพเนี่ยนะฮะตอนนี้พี่พี่เริ่มของเริ่มขึ้นเลยไง
ต้นโพ ของ
ต้องต้องไปต้องนั่งสงบสติอารมณ์กัน
ทีแรกก็กะจะพาไปดูเหมือนกันแต่เดี๋ยวเอาเสร็จแล้วดีกว่าเดี๋ยวแล้วเราถ่ายของเก่าไว้
ได้ได้ได้ ได้ได้
แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราให้ทุกคนมาผมจะติดไฟใส่ต้นไม้อะไรให้ดีๆเลย
ไม่เมื่อกี้พี่พูดถึงการพวกคนที่ปกครองประเทศไทยที่ของขึ้นไงต้องไปนั่งสงบสติอารมณ์กัน
ให้ให้มันไปนั่งบ้างให้มันไปนั่งมันเดินมาเยอะแล้วให้มันไปนั่งบ้างโอ้โห เออบอกให้มันหัดนั่งหน่อยนะ
นะ แน
อ่าวันนี้เรามาทำองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม
่ ครับ
แล้วก็มี นี่วัยรุ่น
ไว้ หืม
วัยรุ่น้
โอ ย
เป็นไง
ยิ้มหวานเนี่ยยิ้มหวานเนี่ย
ยิ้มหวานเลย มากับแม่ เห็นไหม
ยายมากับยายครับ
มากับยายโอ้โหคุณยาย หนูอายุเท่าไหร่ลูก
สิบแปดค่ะ
เดี๋ยว
สิบแปด
เด็กอายุสิบแปดปีเข้าวัด ทำนู่นทำนี่
อ่า
และไอ้ที่มากกว่านั้นไม่ทำหาอะไรกันก็ไม่รู้ ก็ยังงงอยู่นะ
ใช่ไหม
เออมันทำไมเวลามันไม่มีมาช่วยนี่อายุสิบแปดปีนะแล้วยังมีที่ต่ำกว่านี้อีกก็มีนะ เขาเข้ามา
แปดขวบก็เจ็ดขวบก็มี
คือเขาเข้าวัดเนี่ยเขาทำให้วัดมีประโยชน์นะ
ที่เนี่ย
คือไม่ใช่เข้ามาแบบสวดมนต์รดน้ำมนต์แล้วก็ขอพระอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะนี่เขาเข้ามาเขาทำนู่นทำนี่กวาดวัดอะไรอะไรเออทำกันอย่างนี้
อืม
มันถึงจะโอเค ใช่ป่ะอืม
ผมผมตั้งกลุ่มเด็กซ่อมวัดวางโทรศัพท์มาจับผู้กัน
เออเหรอ
อ่าสโลแกนผม
โอ้ดีมากดีมากดีมาก
นี่ลูก
เอามาทาสีอะ
นี่นี่ดูแม่ลูกนี่แม่ลูก
อืม
ใหม่ๆแม่พามา
อ๋อนี่แม่ลูกใช่ไหม
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ลูกเป็นคนชวนแม่มาวัด
อ๋อเหรอ
กลับกันเลย
จากแต่ก่อนไม่เคย
ไม่เคยเลย
นี่เริ่มเห็นไหม
พี่ต้องพี่ต้องคุยกับคนนี้นี่
ไม่ยากเลยอ่าลูก
อยู่บ้านคนเดียว นี่นี่
หนูอยู่อยู่ที่นี่หรือเปล่าลูกอยู่เกิดที่ไหนครับ
อันนี้อยู่นู้นอยู่นู้น
หนูเกิดที่นี่ค่ะ
เกิดที่นี่เหรอเกิด
อ่าคนที่นี่คนอ่า
เกิดที่นี่หรือเกิดโรงพยาบาลหรือเกิดที่วัด เกิดเกิดที่ไหนลูก
<laughs>
โรงพยาบาลก็ได้ค่ะ
<laughs> เราเกิดที่บ้านบึง
ใหม่ๆแม่ชวนไปไหนไม่ไป
เหรอ
จริงๆเดี๋ยวนี้ตื่นรอแม่
เออ เหรอ
อ่า
อ่าแล้วเล่นกีฬาอะไรไหมลูกหรือไม่เล่นเล่นเลย
ไม่เล่นเลยค่ะ
เออเรียนอย่างเดียว
เขาไม่มีไส้ครับ
เขาก็เป็นเด็กดีแล้วช่วยแม่ทำอะไรลูกอยู่บ้านทำขนมทำอะไรไหม
ไม่มีไส้
ไม่ทำอะไร
ไม่เลย
ที่บ้านไม่
เลย
ไม่มี
ได้ทำ
จับโทรศัพท์
ไม่
อ่า
เดี๋ยวนี้วางโทรศัพท์เข้าวัด
ครับ
มา ทำนี่ ทาสีทำนู่นทำนี่ให้วัดมีประโยชน์เห็นไหม แล้วแม่ก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยเพราะแม่ดีใจบอกซื้อทองให้เส้นหนึ่งนี่ดู
แม่ดีใจ
<laughs> เส้นนี้ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่เหรอไม่ใช่ อ่านึกว่าแม่เขาเข้าวัดแม่ซื้อทองให้ไม่ไม่ใช่แม่ไม่ได้ซื้อทองเขานานอยู่แล้ว
<laughs> อืม
อืมเห็นไหม
ลืมลืมถามชื่อ
ชื่ออะไรคะลูก
เนทค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
วราพรค่ะ
วราพรนามสกุล
พรหมสวัสดิ์
พรหมสวัสดิ์โอ
โอ้เห็นไห้มเห็นไหมเออ
พรหมสวัสดิ์ แสดงว่านี่ก็มีเทพ
อ่า
อืม อ่าเดี๋ยวก็มีเรื่องกันเสียเปล่าๆพูดอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีเรื่องกันเสียเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยเออ อ่าโอเค โอเคอ่า